ครับขอเสียงปรบมือครับต้อนรับขุนพลนกใหญ่พิฆาตชัยนาทฮอร์นบิล
นะครับลงสนามไปแล้ว 15 นัดมีอยู่ 20 คะแนนครับส่วนทีมเยือนครับราชนาวีอยู่อันดับ 9 ครับ 15 นัดมีอยู่ 20 คะแนนเช่นเดียวกันครับเรามาดู 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมนะครับเริ่มกันที่ชัยนาทฮอร์นบิลครับคาซุกิมูรุกะราคามิเนติพงษ์แสงมะฮุงส่วนแบ็กซ้ายเป็นสุขสันต์มุ่งเป้าครับ กองกลางมีอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์จับคู่กับมงคลชัยกองจำปาแล้วก็ 3 แนวรุกครับโตโยต้าไทยลีกครับโดยเกมนั้นเสมอกันไป2-2 ครับ
อย่าลูกเริ่มเล่นนะครับราชนาวีในชุดสีขาวล้วนนะครับบุกจากขวาไปซ้าย ตัดมาเป็นชัยนาทนะครับ ตัดได้พาบอลขึ้นมาทางซ้าย มาเป็นระลอกเลยในช่วง6นาทีแรกวรินทร์ทุ่มกลับมาที่กฤษดานะครับ ถึงลูกนี้ เคลียร์ยังไม่พ้นแล้วโยนเข้ามาตรงกลางครับโอ้โห
หมดครับ แต่ว่าพานุวัฒน์มีนาภายังวิ่งมาสกัด
อนุวัฒน์อยู่ที่บอลแล้วยิงเองลูกนี้ครับโอ้โหหลุดกรอบไปครับ
ถือว่าเป็นจังหวะลุ้นประตูที่ใกล้เคียงที่สุดของชัยนาทฮอร์นบิลในเกมนี้นะครับจากฟรีคิกของอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์ครับกดไปที่เสาแรกนะฮะแต่ว่าบอลหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ
ดึงหลอกทีหนึ่งโยนเข้ามาตรงกลางบอลเลยไปครับ ยังมีแถว2ยิงสุขสันต์ครับโอ้
จังหวะนี้ได้จบสวยเลยทีเดียวนะครับเกมรุกของชัยนาทฮอร์นบิลครับนะฮะกดด้วยซ้ายเดี๋ยวบอลข้ามคานไปนะครับสกัดบอลออกมาไม่ดีครับแถว2มาแล้วฮะสุขสันต์มุ่งเป้าโอ้โหได้ลุ้นเลยทีเดียวฮะ ถือว่าเป็นจอมยิง
ครับโอ้จังหวะทำชิ่งกันนี้ก็ช้าไปครับกฤษดาโยนเข้ามาให้เพื่อนจับหนึ่งจังหวะแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้บอลเข้ามือ บุญเกียรติครับ
เป็นจังหวะเพรสซิ่งของทางชัยนาทฮอร์นบิลครับผัดครับแต่ว่าบอลยังเบาครับนี่ครับจับหนึ่งจังหวะบอลก็เด้งมาแล้วยิงด้วยซ้ายทันทีครับ
อันนี้ก็เล่นสบายนะครับวรินทร์ แต่งมาให้กับ ไกรราชให้วรินทร์เติมมาตรงกลางแล้วลองยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โห
แล้วไม่มีใครเข้าแล้วขอซัดบ้างครับสำหรับวรินทร์ครับ นี่ฮะกดด้วยซ้ายข้างถนัดครับแต่ว่าดูบอลลั่นออกหลังไปเลยครับ
แล้วก็จบ
เอาละครับหมดเวลาการแข่งขันครับ
ครึ่งเวลาแรกนะครับชัยนาทฮอร์นบิลยังเสมอกับราชนาวี
45 นาทีของครึ่งเวลาแรกครับสำหรับฟุตบอล
0-0 นะครับ
M150
กลับมาในครึ่งเวลาหลังนี่ครับที่เขาพองสเตเดียม M150 แชมเปี้ยนชิพไทยลีก2นะครับจังหวะ2ของราชนาวีนี่ยัง ต้องแก้ไขนะครับเอามงสวนขึ้นมา มงคลชัยยิงเลยครับโอ้โหติดเซฟซ้ำอีกทีกิติ ผู้ตัดสินครับให้เป็นจุดโทษเลยครับจังหวะนี้
เอาละครับโอกาสลุ้นประตูขึ้นนำของชัยนาทฮอร์นบิลมาถึงแล้วครับ ต้องชมครับโอ้โหโขกมาจังหวะนี้มงคลชัยกดด้วยซ้ายทันทีครับบุญเกียรติเซฟสวยแล้วนะครับกิติกำลังจะเข้าไปซ้ำจังหวะ2แต่ว่าครับโดนกระแทกจากด้านหลังครับ นี่ครับยิงสวยแล้วครับแล้วก็เซฟสวยแล้วครับกำลังจะตามซ้ำจังหวะ2ครับ แล้วก็โดนชนโดยนพคุณครับเป็นการเข้าสกัดจากด้านหลังเนี่ยชัดเจนเลยครับเป็นจุดโทษของชัยนาทฮอร์นบิลครับ
กับตันทีมอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์นะครับดวลกับคนนี้ครับบุญเกียรติบุญสาแจ่ม ผู้สินเป่าให้อนุวัฒน์ยิงเข้าไปครับ
นกใหญ่
ชัยนาทฮอร์นบิลขึ้นนำ 1-0 จากจุดโทษของอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์ครับ
ต้องบอกว่าเลือดเย็นเลยทีเดียวครับสำหรับอนุวัฒน์น้อยชื่นพันธ์ครับเจนครับกระแทกจากด้านหลังนี่ครับย่องมายิงแล้วก็บุญเกียรติพุ่งไปอีกทางแล้วก็แปรเน้นๆไปตรงกลางประตูนั่นแหละครับ นักสู้ภูทรครับ
ปกพลวางยาวขึ้นมาให้ออสวันโดหลุดไปลูกนี้เกี่ยวไม่ดีแล้วโดนกระแทกนิดนึงครับยังได้อยู่จริงเบา โดนไม่ดีนะครับ ตัดกลับมาก็ชัยนาทบีบสูงเลยแล้วคืนหลังลูกนี้สั้นไปครับโอ้บุญเกียรติคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งภูมิพัฒน์ครับยิง บอลยังถึงอนุวัฒน์ครับ ให้มาที่มงคลชัยเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ก็ติดเซฟโอ้
ได้ยิงอีกครั้งครับสำหรับมงคลชัยครับหาจังหวะยิงได้ดีจริงๆครับ แม้จะยิงประตูไม่ได้นะครับกิติแต่ว่าก็มีส่วนร่วมกับเกมเยอะทีเดียวครับสำหรับเกมนี้
วิสรุตโยนให้กับออสซันโดมงเช็ดต่อมาแล้ว บอลอยู่ยิง 1-1 เลยครับโอ้โหเพิ่งลงมาเมื่อสักครู่นี้ครับสิริชัยภูมิพัฒน์ ไอ้เสมอให้ราชนาวีแล้วนะครับ
กลับมาได้แล้วครับสำหรับทางราชนาวีในเกมนี้ครับ
ภูมิพัฒน์
เนโต้สะบัดมาแล้วก็ถึงบอลก่อนครับกระดกพลแล้วมาถึงทาง สิริชัยครับ กดด้วยขา เสียบเสาแรกเข้าไปเลยเนี่ยฮะเข้าก่อนถึงสุขสันต์มุ่งเป้าครับจับบอลลงหนึ่งจังหวะหลอกคาซุกิบุรคามิครับแล้วก็กดไปที่เสาแรกเลยนะฮะ หมดสิทธิ์ที่ทางกิติพันธ์แสนสุขครับที่จะเซฟไว้ได้ครับ
ชิจับยาวลูกนี้สุขสันต์ ไปต่อครับที่มงคลชัยทางซ้ายจะต่อเร็วให้กับภูมิพัฒน์กระชากไปโดนประกบอยู่ดึงเข้ามาในกรอบเขตโทษดูแล้วลูกนี้ยิงครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
นกใหญ่พิฆา
ภูมิพัฒน์กันทเนศนะครับยิงให้ชัยนาทฮอร์นบิลขึ้นนำ 2-1 ครับ
ต โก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 พิฆาตชัยนาทฮอร์นบิลครับได้ประตูขึ้นนำ
ในฤดูกาลนี้ครับนี่ครับ เล่นกันอยู่ 2คนครับหลอกครับ
2-1
โดนอัดไปแล้วก็
จากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลข
ใช้ความแข็งแกร่งครับหลุดมาได้แล้วเลือกล่อเป้าเลยครับยิงแสกหน้าของ
21 เจ้าตะ ภูมิพัฒน์กันทเน
บุญเกียรติเข้าประตูไปนี่ครับ
ขอเสียงดังจากแฟนบอลชัยนาทด้วยแล้ว
สุภชัยพยายามจะ หวดให้ลงครับแต่ไม่ลงครับ เลือกยิงงัดไปเสยตะข่ายเลยครับดูครับผิวหลอกมาได้ครับ มีเวลาเยอะเลยครับแล้วก็เลือกยิงครับโอ้โหโดนล่อเป้าอย่างนี้บุญเกียรติก็หมดสิทธิ์เลยฮะ สะใจเลยครับสตาฟโค้ชของทางชัยนาทฮอร์นบิลครับ
หวดโด่งขึ้นมาครับก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลานะครับ
เอาละครับหมดเวลาการแข่งขัน
ชัยนาทฮอร์นบิลเฉือนเอาชนะราชนาวีไป2-1นะครับ
ชัยนาทฮอร์นบิลครับก็สามารถคว้า ราชนาวีกราบขอบคุณแฟนบอลนกใหญ่พิฆาต
ผมวิสุทธิ์เปียมลุงและคุณสุภฤกษ์ศรีทองเขียวต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ชัยนาทบิลทุกท่านครับที่วันนี้มาติดตามชมและเป็นกำลังใจให้กับทีมของเรานะครับทีมของคนชัยนาทนะครับสโมสร